เรื่องนี้มันความแซ่บอะไรขนาดไหนคะหลายคนก็รู้สึกว่าแหมดูเป็นสาวเชียว
<laughs> เป็นสาวเชียวก็จริงๆในเรื่องเนี้ยเป็นเด็กมหาลัยนะคะ ที่เห็นยังแบบวัยอ่อๆอยู่21อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้กลับไปใส่ชุดมหาลัยอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังรอดอยู่นะ <laughs> พอใส่แล้วก็แบบเออยังโอเคได้อยู่ทุกคนก็รู้สึกว่าเออใส่มาแล้วก็ยังโอเคกันอยู่ค่ะ
มีเขินๆเบาๆไหมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขินรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ค่ะ
แล้วในเรื่องของความแซ่บเรื่องนี้ล่ะคะมันเยอะมากน้อยขนาดไหนสำหรับตัวของเรา
ในเรื่องนี้ก็ถือว่าแบบ เออ ก็ แซบอยู่ได้อยู่ค่ะ ก็ มี อุ๊ย มีเล่นฉากเลิฟซีนครั้งแรกที่เล่นก็คือแบบเล่นเล่นจริงอะไรเงี้ย เป็นครั้งแรกเลยที่เล่นแบบรุนแรงแล้วก็รู้สึกว่า เออ ก็แรงดี
ไอ้ที่บอกว่าเล่นจริงมันถึงขนาดไหน
คือจริง
อ่ะยังยกตัวอย่าง
คือจริง ๆ แล้วว่ามันจะเป็นฉากเหมือนกับว่าเป็นฉากเลิฟซีนเบาๆนี่แหละค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ แล้วว่าผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์เขาก็มี stand-in ให้แล้วเขาก็โทรมาถามก่อนว่าเออปันปันแบบคิดว่าจะเล่นได้ขนาดไหนประมาณไหนเบอร์ไหนอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเออก็เอาแบบไม่น่าเกลียด ให้เห็นว่าเป็นเราแล้วก็เป็น stand-in ไว้ก็ได้แต่พอตอนถ่ายจริงก็คือแบบวู้ take เดียวจบไปเลย
เราต้องเล่น เราต้องเล่นจริงกับเลิฟซีนนั้นหรือยังไง
ก็มันไม่ได้ love แบบมันไม่ได้แบบไม่ได้อะไรโป๊เปลือยมากแต่มันก็คือเหมือนกับใช้มุมมุมด้วยแล้วก็บวกกับการแบบหันหน้าไปหันหน้ามาตอนจูบตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนจริงมากอะไรเงี้ยพอได้ดูตัวเองย้อนหลังแล้วก็ทุกคนก็โอ้
มันคือ จริงๆมันต้อง improvise ไปเองไหมหรือว่า
จริงๆมันก็มีบทให้ตามค่ะ ใช่ว่าประมาณนี้แต่ว่าเข้าไปประมาณนี้มีคนนี้มาขยับประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆต้องมี stand-in ก็คือไม่ได้ใช้ stand-in เลยก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เล่นบทเลิฟซีนใช่
อยาก ก็ถือว่าเยอะเลยด้วยเล่นแล้ว
อันนี้
ไม่เยอะไม่จริงๆไม่ได้เยอะมากค่ะ ไม่ได้แบบว่าเป็นรัก
ไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวขนาดนั้น
ไม่ได้เปลืองตัวขนาดนั้นแต่ภาพมันออกมาแล้วมันดูแบบ
เออใช่แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะ คือภาพเบื้องหลังที่เราเห็นตอนที่เราเล่นน่ะมันเร็วมาก แต่ว่าในกล้องมันพอไป slow ด้วย มันก็เลยดูแบบว้ายเห็นแล้วก็เขิน
อ่ะแล้วพอเราดูตัวเองเล่นเรารู้สึกยังไงเอามือปิดตาข้างหนึ่ง
ปิดตาค่ะ ปิดตาตอนที่ทุกคนดู playback กันแล้วดูแล้วก็แบบ oh my god oh my god
อันนี้ภาพเล่นกับใคร
เล่นเล่นกับพี่นาค่ะ
อ๋อ
แบบแบบแวบแวบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่นะ อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเล่นเลิฟซีนอะไรเงี้ยมาก่อนแล้วทำไมเรื่องนี้เราอยากลองเล่นแล้ว
ไม่จริง ๆ ก็ไม่ได้จะเล่นจริง ๆ ก็บอกเขาว่าเอาแค่เห็นเป็นเรา แล้วก็เขามี stand-in เตรียมแล้วยืนอยู่ข้างๆ แต่ว่า <laughs> พอเล่นไปเลยก็ take เดียวแล้วมันก็พูดไปเลยจบเลยได้เลย
ในสัดส่วนในเรื่องนี้เราเยอะ ฉากเลิฟซีนอ่ะ
โอ้ยจริง ๆ ไม่เยอะค่ะ คือเรื่องนี้ไม่ใช่ซีรีส์เหมือนชื่อเรื่อง One Night Stand นะ คือเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ฉากหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นซีรีส์โป๊เปลือยอะไร ใช่เป็นซีรีส์ฆาตกรรมค่ะ
อ่ะขนาดปันปันดูเองปันปันยังว้าวเลยแล้วถ้า คนข้างกายเราดูแล้วเขาจะรู้สึกแบบ
จะดูได้ไหมล่ะ
หมายถึง
คนรู้ใจของคุณน่ะ
อ๋อถ้าเขาดูก็คงไม่ต้องดู
จะบอกไม่ให้ดูหรือว่าเขาจะไม่ดูอะไรอย่างงี้
<laughs> จริงๆหนูส่งไปให้นะ
เอ้า
อ่ะจริงเหรอ
โอ้ดูถ่ายเสร็จหนูก็ส่งไปให้หนูบอกหนูก็พิมพ์ไปคำหนูบอกว้าว
จริงเหรอ
เขาก็พิมพ์มาว่าว้าวกลับมาแล้วก็จบไม่ได้มีอะไรไม่ได้ติดใจอะไรเข้าใจ
แต่จริงๆตัวเขาไม่ได้เคยแบบว่าขอแล้วเออไม่อยากให้เล่นถึงเรื่องอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆก็เคยพูดนะคะว่าแบบเออถ้าเล่นเลิฟซีนก็ไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบไม่เล่นแล้วหนูทำอะไรกินนะ <laughs>
แต่ก็คือ เขาก็โอเคเข้าใจว่ามันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจก็คงแบบปิดหูปิดตาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะก็เคยถามว่าแบบอ้าวไม่ให้เล่นละครแล้วให้ทำอะไรอ่ะให้ตังค์ไหมอ่ะก็ไม่ให้ต้องทำปะ
เอ้า
เออ
เออชอบ
ก็ต้องทำงานหาเงินเองอะเนาะ
เออ เออก็ต้องทำงานแล้วไม่ทำแล้วทำอะไรกินเอาอะไรกิน
อ่าอุ้ย
ไม่แต่หลายคนมองว่าเราเป็นนักแสดงทั้งนักธุรกิจ
เออ
เราชอบเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อธุรกิจทำไปเรื่อยตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะตอนนี้ต้องหากินตรงนี้ก่อนค่ะ <laughs> ต้องถ่ายก่อนค่ะ
เออเออ
แต่ยังไม่แต่งงานใช่ไหม
ยังไม่แต่งค่ะยังใส่ชุดนิสิตอยู่เลยแต่งอะไร
ไม่พี่ตกใจไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีคุกเข่าอีกแต่ช่วงนี้ดาราชอบคุกเข่า
เป็นกระแสเราไม่ค่อย in trend ไม่เป็นไร เรา
เห็นแล้วมัน
อย่าให้เห็น
อาทิตย์หน้าคุกตกใจแล้ว
ไม่เรา อยู่ของเราอย่างนี้ยังเรียนหนังสืออยู่เลยค่ะใช่
แสดงว่ามันยังเป็นแผนในระยะไกลของเราเลย
หมายถึงว่าก็ยังไม่ได้คุยกันคือก่อนที่คนจะมาคุกเข่ากันเนี่ยเขาก็ต้องมีคุยคุยเกริ่นกันก่อนแต่ของเรามันไม่มีการเกิดไม่มีการอะไรเพราะงั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้เขาแบบว่าเตือนสติเขาว่าควรจะมา
ไม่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 จริงๆยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ยังไม่ค่ะใช่ระยะยาวไม่รู้ไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
แต่พ่อเราไม่ห่วงใช่ไหม
พ่อห่วงพ่อก็คงห่วงนะแต่ว่าพ่อช่วงนี้พ่อเขาก็ enjoy ชีวิตเขาอยู่ ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน บอกไปนะ
อ๋อ
เอา
พ่อเขา enjoy แบบปาร์ตี้อยู่
นี่เธอมาตึงใส่พ่อปั่นคนเดียวนะ
ไม่พูดให้ฟังเฉยๆว่าแบบหมายถึงว่าช่วงนี้คุณพ่อเขาก็แบบ enjoy ชีวิตเขาเขาเรียนลงคอร์สหลายคอร์สอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีชีวิตของเขาใช่ใช่ใช่
ปาร์ตี้เยอะ เออ เราต้องเบรกไหมเพราะว่าเราก็ห่วงเขาในเรื่องสุขภาพอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออก็ไม่รู้ทำไงแล้วค่ะใช่
หรือว่าเขาหมดห่วงเพราะว่ามีคนดูแลลูกสาวแทนเขาแล้ว
เออไม่น่าเกลียดจริงๆหนูคุยกับพ่อทุกวันหมายถึงว่าคุยคุยแชทกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแค่ไม่ได้เจออะไรเงี้ยหนูก็อยู่คอนโดด้วยแล้วก็คุณพ่อเขาก็แบบใช้ชีวิตคนละเวลากับเรานิดนึงเหมือน time zone มันคนละ time zone กันอะนึกออกปะคะใช่หนูตื่นเช้าเขานอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยสลับกัน